สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอากาศร้อนๆค่ะทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากเลยใช่ไหมคะ ร้อนจนเหมือนพระอาทิตย์มาใกล้โลกเกินไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาคลายร้อนกันด้วยเรื่องราวน่ารักน่ารักของพระอาทิตย์กัน มาฟังนิทานเรื่องตำนานของพระอาทิตย์กับกระต่ายน้อยกันเถอะ เรื่องราวนี้จะสอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะมีสิ่งของน้อยนิด แต่หากเรามีความเสียสละ ตั้งใจ และกล้าหาญ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะคะ มาสนุกกับนิทานกันเถอะ ตำนานพระอาทิตย์กับกระต่าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล เต็มไปด้วยเหล่าสรรพสัตว์นานาชนิด ในบรรดาสัตว์เหล่านั้น มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ กระต่ายน้อยตัวนี้เป็นที่รักของเหล่าสัตว์ป่า ด้วยความใจดี ขยันขันแข็ง และชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น พระอาทิตย์ผู้ทรงพลัง รู้สึกหิวโหยอย่างมาก แสงสว่างของพระอาทิตย์ก็เริ่มอ่อนแรง แผ่นดินเริ่มมืดมิด เหล่าสัตว์ป่าทั้งหลายต่างตื่นตระหนก พวกเขารู้ดีว่าหากพระอาทิตย์สิ้นแสง โลกจะกลายเป็นที่มืดมิด ไร้ซึ่งความอบอุ่น เหล่าสัตว์ต่างรีบเร่งออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังปราสาทของพระอาทิตย์ เพื่อนำอาหารมาถวาย แต่ละตัวต่างนำสิ่งที่ดีที่สุดที่ตนมีมา สัตว์บางตัวนำผลไม้ป่า บางตัวนำน้ำผึ้ง บางตัวนำเนื้อสัตว์ แต่ละตัวหวังว่าอาหารของตนจะช่วยบรรเทาความหิวโหยของพระอาทิตย์ได้ เมื่อเหล่าสัตว์มาถึงปราสาทของพระอาทิตย์ ต่างก็วางอาหารไว้ตรงหน้าพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นั้นทรงมองดูอาหารที่เหล่าสัตว์นำมาถวาย ด้วยความซาบซึ้งน้ำใจนัก แต่ทว่าสายตาของพระอาทิตย์เหลือบไปเห็นกระต่ายน้อยตัวหนึ่งยืนอยู่ริมริม โดยไม่มีสิ่งใดนำมาถวายเลย พระอาทิตย์ทรงตรัสถามกระต่ายน้อยว่า
กระต่ายน้อย เจ้าไม่มีสิ่งใดมาถวายเราเลยหรือ
กระต่ายน้อยก้มหน้าลงด้วยความละอายใจ แล้วเอ่ยว่า
ข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดเป็นของตนเองเลย ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ในป่า หาอาหารกินไปวันต่อวัน ข้าพเจ้าไม่มีสมบัติใดๆที่จะนำมาถวายพระองค์ได้ ข้าพเจ้าต้องขออภัยด้วยนะคะ
พระอาทิตย์ทรงยิ้มและตรัสว่า
เจ้าไม่ต้องกังวลเลย สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่สมบัติ แต่คือความเสียสละ เจ้าจงทำสิ่งที่เจ้าสามารถทำได้เถิด
กระต่ายน้อยคิดอยู่นาน ในที่สุดก็ทรงตัดสินใจก่อกองไฟตรงกลางปราสาท จากนั้นก็กระโดดเข้าสู่กองไฟ ด้วยความตั้งใจที่จะเผาตัวเองถวายนั่นเอง พระอาทิตย์ทรงเห็นดังนั้นก็ตกตะลึง รีบคว้าตัวกระต่ายน้อยไว้ทันที และตรัสว่า
เจ้าช่างกล้าหาญเสียจริง เราประทับใจในความเสียสละของเจ้ามากนัก
พระอาทิตย์ทรงโอบกอดกระต่ายน้อย แล้วตรัสว่า
เพื่อเป็นรางวัลในความเสียสละของเจ้า เราจะแปลงร่างเจ้าให้เป็นดวงจันทร์ ส่องแสงสว่างให้กับโลกยามค่ำคืน และจะเป็นเพื่อนอยู่เคียงข้างเราตลอดไปนะ
จากนั้นพระอาทิตย์ก็แตะต้องศีรษะของกระต่ายน้อย ทันใดนั้นเอง ร่างของกระต่ายน้อยก็เปลี่ยนแปลงเป็นดวงจันทร์ ส่องแสงสว่างนวลตา ปรากฏอยู่บนท้องฟ้า ตั้งแต่นั้นมา พระอาทิตย์และดวงจันทร์ก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างให้กับโลกยามกลางวัน ดวงจันทร์จะส่องแสงสว่างให้กับโลกยามค่ำคืน ทั้งสองต่างเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละ มิตรภาพและความหวังที่ยังคงอยู่คู่กับโลกจนถึงปัจจุบัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องราวน่ารักน่ารักของพระอาทิตย์และกระต่ายน้อย หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะคะ อากาศร้อนมากๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลสุขภาพดีๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ